สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber กับเกม pokemon ภาค White Version ครับผม โอเค วันนี้ครับผมเราจะเดินทางต่อกันครับผม โอ้โหครับยังเดินยังวิ่งไม่ได้เลยครับ ปึ๊บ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  ผมจะเดินออกนอกเมืองเลยนะครับ เฮ้ยป้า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 สวัสดีครับ Welcome trainer ไม่มีอะไรให้ด้วยโอ้โห ป้าป้า ขอของหน่อยดิ โอ้ผมปล้นไม่ได้สักคนครับ เอ้า อ้าวมีการโทรมาครับผม เอาแม่โทรมาครับ ลูกไปแบบนั้นไม่ได้นะนี่แม่ให้รองเท้า running shoe นะ โอ้ได้เลยแม่ ขอบคุณมากแม่โอ้โหกด B เพื่อวิ่งครับ นี่ครับผมใครถามใต้คลิปผมว่าพี่กดวิ่งยังไงนะครับผมก็แม่บอกเมื่อกี้นี่เองครับผมนี่วิ่งได้แล้วครับโอ้โหขอบคุณมากแม่ครับ แม่ครับ สู้กัน อ้าวไม่สู้ครับ โอ้ยหมาครับ เอาไงจับดีไหม เอมเบอร์ เลีย โดนหมาเลียเป็นไง เอมเบอร์ โอ้ชนครับหมาชนครับ ไปผม tackle เรียบร้อยผม critical hit ครับผม ฮะเดินแค่ได้แค่ก้าวเดียวครับผมมาอีกแล้วครับ ไอ้หมา tackle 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 เรียบร้อยครับผม อัพไปวิว9ครับ Potion ครับ อ้าวอยากไฟใช่ไหมได้จัดให้ครับ โอ้โห กระลอก Tail Whip ไอ้ยา critical hit ครับผม ไปเลย Potion กัดครับ Tackle Tackle เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ ไปทางนี้ไม่ได้ครับต้องผ่านพุ่มไม้ตรงนี้ไปครับ จับดีไม่จับดีไอตัวเนี้ย Tackle คือผมอยากจับนะแต่มันดูไม่มีประโยชน์ครับผม เลียครับ
มึงเข้ามายังอ่ะ
เรียบร้อยครับ
เข้ามาแล้ว เดี๋ยวรอดูก่อนว่ามันตัวใหญ่ไหม
โอเคครับ TS3 ครับ ขออภัยเสียง TS3 ด้วยครับ โอ้ยอะไรเนี่ยเดินได้ไม่กี่ก้าวเองอะ โอ้บ้าเจ้าครับ เอมเบอร์ตายก่อนแล้วเนี่ย โอ้ critical hit ครับผมเยี่ยมครับ ไอ้นี่มันดักอยู่ เอาไปข้างหลัง โอ้ อ้าวเบล ฮะท้าสู้ตอนนี้เนี่ยนะเบล เดี๋ยวรอก่อนได้ไหม เบล กันเพิ่งบาดเจ็บหนักขนาดนี้เลยนะ โอ้โหเอามาครับ โอเค potion ครับ เบลตอกย้ำช้ำเติม โอ้โหเลียเลียครับเลีย เบลทำไมเธอทำร้ายฉันได้แฮกเกอร์ ชนเหมือนกันเอาเข้าไป พี่ เป็นไงเป็นไง โอ้โหครับผม ซึทาจาครับ วายวิป not very effect ครับ Ember super effective ครับ Tackle เฮ้ยเบลเติมเลือดเบลโกง Ember โอเคครับ super effective ครับ โอ้โหชนะครับ โอ้โหเดินทางมาด้วยกันแท้ๆ เกือบจะพากันไม่ผ่านแล้วไง โอเคครับผมอยู่ที่เมืองที่2ครับผม สะเทินซิตี้ครับชื่อโหดมากครับ เอาคุณจอยขอรักษาโปเกมอนหน่อย โอเคครับทำไมต้องชื่อสะเทินด้วยวะ มันไม่ได้ชื่อสะเทินนะแต่ไม่รู้ชื่ออะไรครับผมมั่วชื่อไว้ก่อนครับ ผมขอซื้อ potion นะครับ 11 อัน โอเค โปเกบอลครับ 11 อันครับ ได้ premium ball มา1อันเป็นโบนัสครับ โอเค เข้าป่าตรงนี้ก่อนนะ อ้าว ทาไส้ไหมได้เลยน้องสาว เดี๋ยวพี่จัดให้ Tail Whip อะไรเนี่ยท่าอะไรไม่รู้ครับ Tackle หอนะครับ ลด attack ครับ Tackle โดนลด attack ไปครับ ก็เลยตีไม่เข้าครับผม เรียบร้อยครับ โอเค เอ้ยโดนลด attack ครับผม Ember แล้วกัน เพราะ Ember เป็น special attack นะครับผม ขวัญครับ โอเคชนะครับ เฮ้ย เอาอีกแล้ว อ่ะ ใช้แต่โปเกมอนเดิมๆครับผม Tail Whip แป๊กแป๊ก ไปครับ Tackle Tackle โอเคเป็น12ครับ Tackle Tackle โอเคครับ โอ้โหหมาน้อย อีกทีนึง เรียบร้อยครับ ฮัลโหล โอเคครับผม เขาจะให้ลิงเรามา1ตัวครับผม อ้าวผมเมื่อกี้ผมกดยกเลิกอะไรไม่รู้ครับ นี่ครับผมเป็นลิงธาตุพืชครับ เลเวล 10ครับ โอเคเอามาเก็บเวลนะครับ ได้ X Defense นะครับผม ไปต่อไม่ได้แล้วครับ มาแค่มาเอาลิงเฉยๆครับ รักษากันก่อนครับ โอเค นี่ผมมีโปเกมอน2ตัวครับผมเป็นธาตุพืชและธาตุไฟครับ ผมจะได้ธาตุน้ำอีกสักตัวหนึ่ง แล้วก็ธาตุสายฟ้าครับ เฮ้ยลุง ลุงไม่ให้ไปใช่ไหม ว่าละ ลุงแกไม่ให้ไปนะครับ ได้เกตบอลครับ เราเข้าไปที่โรงเรียนโปเกมอนนะผม ว่าไงชาเลน นายทำตรงนี้ นายคงเรียนรู้เรื่องโปเกมอนมาแล้วนะเอาละเรามาสู้กันดีกว่า ได้ชาเลน นายให้ธาตุน้ำฉันจำได้ วิจูมารุ จะเอาลิงพืชมาแล้วชนะธาตุนายแน่ครับ วายวิป ไอ้ super effective ครับ ใช้เบอร์รี่ด้วยครับผมโกงครับ นายก็เข้าใจนะ โอเค วายวิป โอเค super effective ครับผม ธาตุ Ghost ไม่สามารถใช้กับธาตุ normal ได้ครับผมเพราะฉะนั้นผมจะใช้เลีย โอเคครับลด defense ไปครับ ควัน เอาควันเลย โอเคครับ challenge เขาแพ้กับผมเรียบร้อยครับผม แต่ปา800ครับ โอเคได้เบอร์รี่มาด้วยครับ โอเคสามารถใช้ได้1ครั้งนะ ใส่ให้โปเกมอนครับว่าใช้ได้1ครั้งนะครับผม คุณจอยผมกลับมาแล้ว โอเคครับขอบคุณมากคุณจอย โอเคครับผมจะใส่ของให้กับโปเกมอนผมนะครับ ก็ไอตัวนี้เลยครับเห็นมันบางๆแบบนี้ครับ item ครับ gift ครับ ก็ เดี๋ยวนะเบอร์รี่ครับ ใช้ได้1ครั้งนะครับผม โอเคหาซูยิมนะครับ ไอหัวเขียว ไม่รู้ว่านายชื่อเดนโตะ ฉันจำได้ โอเคฉันจะสู้กับยิมแล้วไปเข้าไปครับผมเป็นโปเกมอนซองบิเย่นะครับผม ละอธิบายกฎครับผม ยิมครับ ได้ขวดน้ำมาอันนึงครับ อันนี้อะไรเนี่ย ครับผมจะที่เห็นครับอันนั้นเป็นผ้าม่าน รูปไฟครับผมให้เรา ผ้าที่ชนะไฟก็คือน้ำครับไปเหยียบน้ำครับผม แล้วก็ ผ้าม่านจะเปิดออกครับ ผ้าม่านรูปน้ำ เดี๋ยวก่อน โอ้โหยังมีเทรนเนอร์อยู่เหรอ ได้ กำลังจะเบี้ยวลิงพอดีเลย เลี่ย ควัน ควัน critical hit ครับ ควัน เรียบร้อยครับ เอาเป็นเรื่อง11นะครับผม โอเค ผ้าม่านรูปน้ำ ต้องพืชครับ ผ้าม่านรูปพืชต้องไฟครับ เดี๋ยวดี ไปเลยลิงเลีย ไปครับ ควัน ควัน อีกที เรียบร้อยครับผม เลีย หอนครับ ลดไอแท็กครับ ควันแม่งเลย ควันแม่ง ทีดิ โอ้แท็กเกิล ตายเลยทีเดียวครับผม เอมเบอร์ โอ้ไม่ตายด้วยครับ แท็กเกิลครับไม่ได้โจมตีก่อนฮะ โอเคครับผม ไปเรื่อง13ครับ Defense Call โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวกลับมา ผมว่าผมตายครับขอรักษาก่อนนะ โป้งเดียวดับเลยเมื่อกี้ จอยรักษาหน่อย ผมยังไม่ได้สู้กับหัวหน้ายิมเลยอะ เด็กหน้ายิมจัดการก่อนครับ โอเคครับผมไปเลยครับ โอเคครับ พืชให้ไฟชนะครับผม save ครับ ว่าไงเดนโต โอเคครับผมยิมนี้มี gym leader 3คนครับ อันนี้ธาตุพืชครับผม ส่วนไอเนี้ยธาตุไฟครับ ส่วนตัวได้ธาตุน้ำนะ โอเค ก็ผม นั่นนะ ผมเลือก pokemon ไฟนะ เนี่ยผมมี pokemon ไฟนะ เพราะฉะนั้นผมจะขอท้าสู้กับ pokemon พืชครับ มา ไม่ได้ด้วยเว้ย ต้องสู้กับคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าใช่ไหม โอ้ ไม่เหมือนในการ์ตูนเลยว่ะ ได้คนข้างหน้าคนข้างหน้า ธาตุน้ำครับ เรียก Work Up ครับ ควัน Critical Hit อะไรวะเนี่ยติดขี้บ่อยยังเลยวะ ไอพวกเทรนเนอร์ Potion เพิ่ม attack ครับ อ่ะ มัน attack เพิ่มขึ้นครับ เปลี่ยนตัว เพิ่ม special attack อีกครับผม Ember มันเพิ่มอีกแล้วครับ โอ้ครับผมเบอร์รี่ครับ Ember Speed มันเยอะกว่าครับ Potion ครับ Ember รัวๆครับ โอ้โหโจมตีแรงมากครับ โอ้โห ก็คือมันเพิ่ม damage หลาย stat มากครับ Flat Water ดูดิ ผมตีครั้งเดียวแดงเลยอะ ปัญหาคือมันได้โจมตีก่อนด้วยครับ Potion เอื้อน็อก โอ้โห ยิมนี่โหดหลายครับผม ต้องเสี่ยงดวงนะครับผม ครับโปเกมอนตัวสุดท้ายครับซึ่งผมเลเวลน้อยกว่าด้วยครับ เพิ่ม damage พระเจ้าครับ วายวิป มันกำลังเพิ่ม damage อยู่ครับ ดูดิมันเพิ่ม damage รัวๆเลยครับ combo ใช้ได้ครับผม ครับผม super effective ครับ not very effective ครับ ชนะครับผม โอ้โหลำบากมากครับ โอเคนะผมชนะครับผม ได้เข็มกัดอันแรกมาแล้วครับผม เข็มกัด3-4ครับ อ๋อผมเรียกธาตุไฟมาก็เลยจะยิม leader ธาตุน้ำนะครับ ได้ TM 83 Work Up ครับถ้าเพิ่มพลังโจมตีเมื่อกี้นี่ฮะ โอ้ กลับครับ อ้าวด็อกเตอร์ มีอะไร ด็อกเตอร์มีอะไรเพื่อจะจบ ได้ HM01 คัทครับผมบละของดีนี่มาด็อกเตอร์ อ๋อ นี่อะไรเนี่ย PC ครับ นี่ใครเนี่ย อ๋อ PC Battle ไปครับ โอเค ไปครับผมรักษาก่อนครับ มาละ โดยโปเกมอน2ตัวของผมครับ เอาละครับผม part นี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้กันก่อนครับผมเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน part หน้าวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปจัดยิมที่ MC Saiber ครับผม สวัสดีครับ อายา save slot ด้วยเพื่อความปลอดภัยครับ